กีฬาสีภายในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองบึงยี่โถ หนูน้อยบึงยี่โถเกมสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ด้วยความร่วมมือของนักเรียน ผู้ปกครอง คุณครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ทางเทศบาลเมืองบึงยี่โถ ขอขอบคุณทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ เริ่มต้นกันด้วยการเดินขบวนพาเหรดของน้องๆ หนูๆ และผู้ปกครอง ด้วยบรรยากาศสดใสน่ารัก ถึงอากาศจะร้อนแต่น้องๆ บอกว่าสู้ตายจ้า มีท่านรองปลัดจิดาภา มีสมเดช ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีครับ
เพื่อสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ มีการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ ก็เราแข่งขันกันในเกมกีฬานะคะ ก็ขอให้การจัดโครงการในวันนี้นะคะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
เมื่อนัดพลุแล้วพลุไม่มาตามนัด งานกราฟิกก็ต้องเข้าแล้วจ้า
วันนี้นะคะทาง เทศบาลนะคะ แล้วก็ร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดของเทศบาลทั้ง 7 แห่ง ก็คือมีโรงเรียนอนุบาลเทศบาลบึงยี่โถนะคะ 3 แห่ง แล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 4 แห่งนะคะ ได้จัดกีฬาสีร่วมกัน นะคะ เป็นกีฬาสีหนูน้อยบึงยี่โถเกมนะคะ ครั้งที่ 1 แล้วก็โดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อให้สร้างความรักความสามัคคี ซึ่งระหว่างนักเรียนนะคะ แล้วก็ระหว่างผู้ปกครอง ระหว่างคุณครูนะคะ จะได้มีกิจกรรมการทำการแข่งขันกีฬาร่วมกัน
มาถึงช่วงแข่งขันกีฬา น้องๆ หนูๆ ก็แข่งขันกันอย่างสนุกสนาน ส่วนกองเชียร์ก็เชียร์กันอย่างเต็มที่ครับ เชียร์ลีดเดอร์ของเราก็จัดเต็มกันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วม กิจกรรมกีฬาสีประจำปีของ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และก็โรงเรียนอนุบาลของเทศบาลเมืองบึงยี่โถนะคะ ก็มาตั้งแต่เช้าค่ะเห็นบรรยากาศเด็กๆ ก็เขารู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เห็นถึงความพร้อมความร่วมมือของผู้ปกครองด้วย แล้วก็ เด็ก การเล่นกีฬาก็สอนให้เด็กรู้จัก มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปันรักและสามัคคีกัน แล้วก็ ทำให้เด็กๆที่เขาอยู่เรียนอยู่ด้วยกันน่ะได้รู้จักกันนะคะได้แล้วผู้ปกครองเองก็ได้รู้จักกันด้วยนะคะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณครูได้นัดกับทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้ค่ะ
สีมาช่วยใส่หน่อยนะครับ เพราะว่าป้องกันอันตรายในการล้มนะครับสี ถอดรองเท้าแล้วก็ใส่นะครับ มองข้างหน้าครับเด็กๆมองข้างหน้า นี่ ไม่ต้องแรง แพ้แล้วสีฟ้า ไป เสร็จแล้วไปนั่งนะครับ โอ้โห ไปครับคนที่สอง คุณครูอย่าขวางทางครับเพราะเด็กไม่ได้เข้าเส้นชัย ไป คนไหนวิ่งแล้วไปนั่งนะครับคนไหนวิ่งแล้วคนไหนวิ่งแล้วนั่งด้วยครับแต่ตัวเยี่ยมมากคุณครูช่วยด้วยนะครับคุณครูช่วยด้วย อ้อมหลังนะครับเด็กๆวิ่งไปอ้อมหลังแล้วก็วิ่งกลับมาส่งผ้าให้คนที่สองนะครับ วิ่งผ่านผ้าไปแล้วครับ โอ้โห ต่อไปเลยครับส่งผ้าให้คนที่สอง
การแข่งชักเย่อน้องๆก็แข่งขันกันอย่างเต็มที่ครับ แต่ที่เห็นสู้ใจขาดไม่แพ้กันเลย ก็ต้องยกให้กองเชียร์ของเราเลยครับ
ตามขอบคุณครับ ตามขอบคุณครับ